ปลูกแล้ว
อันนี้นี่นี่แกะเป็นเป็นโอ้
นี่ โอ้ โอ้ย
โอ้ยโอ้นี่นี่สีเข้มแล้วนะ
สี สีเข้มละออกมาละได้แล้วครับผมนี่
อืมหนังปองของเรา สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับนี่วันนี้ผมได้นี่มานี่คือหนังปองวัวครัวป่าไผ่นะครับตอนนี้ยังมันยังไม่ใช่หนังปองนะตอนนี้เขาเรียกว่าหนังหมักอยู่นะครับพอดีพ่อบอกให้เอามานะครับไม่รู้จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามครับผมทำอะไรโอ้ยหนาว
อืมเนอะ
วันนี้อากาศหนาว
มาละ
ผิงไฟเลยเหรอ
อืม
นี่ หนังปอง
ยังมักอ่ะ
ฮะ
อืมยังมัก
หนังเออหนังหมักอันนี้ยังไม่ได้ทอด
ยังมัก อืมเอามาเปลี่ยนมาเยอะขนาดนี้มาเยอะอีเนี่ยเป็นเดือนมั้งนะ
อย่าได้เป็นเดือดกินคนเดียวไงทำเมนูอะไร
อืมเป็นเดือนอืม เนี่ย
ครับ
แกงแบบเปรียบใส่มะป้องนะ
โอ้ยสุดยอด
เฉิงไม่เฉิงไม่กินได้ด้วย
โอ้ยมีกินได้กินได้อีกเฮ้ย
เอออืมเนี่ย
แล้วอันนี้เรามีขายไหมพ่อ
เนี่ยมีขายค่ะ
<laughs> ขายของด้วยครับ
มีขาย อืม
ก็สนใจสั่งได้เนาะ
ในครึ่งกิโลนี่
ใช่ใช่อันนี้หนึ่งครึ่งกิโลเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
อืมรอดู
ถ้าทอดมาจะพองยังไงนะครับอันนี้พ่อกินอะไรเนี่ยถั่ว
กินโทอ่ะ
ย่างถั่วกินกับน้ำชาผิงไฟด้วยอากาศหนาวครับช่วงนี้ผักแล้วอะ
<laughs> มันหนาวนะ หืมพักไว้เอาน้ำฉุนมันกะเก็บน้ำฉุนมันกะ
ผัก พ่อเก็บไหมอะ
นะมันเก็บเจ้อเก็บกะอืมเก็บกะ
ยังไม่เก็บนะ ไปงั้นเดี๋ยวไปหาผักกันก่อน
มันเก็บพักไว้เอาหนังเอาหนังมักหนังป้องมันมามันยังยาก
อ๋อ พ่อกลัวแบบว่าเก็บผักรอแล้วหนังไม่มาต้องรอหนังมาแล้วค่อยไปเก็บด้วยกัน
อืม รวนหนังกว่า
ถั่วแปบเราก็ปลูกไว้นะครับปลอดสารพิษนะครับผม
นี่ดอกเบี้ยบ้านเนี่ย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 
กำลังแบบ
โอ้กำลังออกอ่ะเออนี่
อ่อนได้ที่เลย กำลังสวยเนี่ยพ่อดูหน่อย
นี่ นี่
นี่ถั่วแปบนะแถวบ้านผมแต่ว่าคุณผู้ชมเรียกถั่วอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมดูให้คุณผู้ชมดูนี่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
ใหญ่ๆเนอะ ใหญ่อย่างนี้เนอะ
มันจะเป็นดอกอย่างนี้นะแล้วก็มีลูกออกมาอย่างนี้ใบก็จะเป็นอย่างนี้แถวบ้านเรียกถั่วแปบแล้วเนี่ยพ่อนี่อีกพันหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้เอ้ยมันขาดแล้วอันนี้อันนี้ใส่ไหม
นะ อันนั้นอันนั้นโถนะเอาก็เอาก็นั่นโถมันหมู
ถั่วถั่ว ถั่วมันหมูเนาะ
เออเอาใส่แล้วกันนะเนาะ
อ๋อเฮ้ยแต่เปลือกมันแข็งมากนะพ่อ
หม้อหนึ่ง เอากระเม็ดได้มากอ่ะ
อ๋อไอถั่วอันนี้เอาแต่เม็ดข้างในครับแต่อันนี้เอาเอาเปลือกเอาเอาเอาหนังมันด้วย
เออ
พอเข้าไปข้างในละเดี๋ยวเข้าไปข้างในหน่อยนี่มันเป็นข้างล่างอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดิเอาอะไรพ่อโอ้ยนี่
ข้างหลัง นี่
โอ้ยสวยสวยอันนี้สวยมากพ่อ อืม
นี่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 เนาะ
ไหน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 
เนี่ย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 มันโหเนี่ย
อ๋ออยู่บนหัวนี่เลยนี่ เอาเลยพ่อโอ้ยนี่เยอะเลยพ่อ
ไม่กี่มดเอาหมดแล้วนะเอาหมดละปลุกเลย
เอาพวงเลยเหรอ อันนี้นี่นี่แกะเป็นเป็นโอ้
นี่ โอ้
อันนี้เป็นปุ๊กเลย ถั่วแปบถั่วแปบ
นี่เขาว่าถูกเปียปลาจัดนี่นะเนี่ยนะเนี่ยมันเหมือนกันมีสองพันบอกผูกไว้หนึ่ง
อันนี้เอาไหม
เอาก่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาเอาเลย
โอ้อันนี้แบบเม็ดมันจะเล็กนะพ่อ
มันเรียกเดี๋ยวมันไม่ใหญ่เนอะ
แต่แต่มันใหญ่
เหมือนกันเนอะ
นี่
นี่เห็นไหม
เอออันนี้
เป็นน้ำพันน้ำพันอันนี้
อันนี้เรียกอะไรนะอันนี้เรียกอะไรนะถั่วแปบ
อืมปลาจัด
อ๋อปลาจาด
มันแค่มันไปปลาปลาขาวนั่นแหละ
อ๋อมันมีปลาชนิดหนึ่งชื่อปลาจาดนะครับ
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันคล้ายๆเขาก็เลยว่าถั่วแปบปลาจาด
อืมเนี่ย
เนื้อมัน
เนื้อเนื้อมันหวานหน่อย
บางแต่ใหญ่แล้วก็เม็ดเล็กนะครับ
อันนี้ถั่วแต่ปลาป๊อกนั่นน่ะ
อ๋อนี่ปลาป๊อก
เออเหมือนกันเนาะมีสอง
อ่าอันนี้ปลาเล็ก
อันนะ เอาเม็ดในมันนี่กะเนี่ย
นี่ นี่ถั่วมันหมูโอ้นี่เม็ดไม่ใหญ่เลย
ตัวละ อันนี้แห้งนะขนาดละอันแห้งเป็นเปียกจื้อมันเนี่ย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 แห้งมันอ่ะ
ถั่วมันหมูเนาะ
เออเนี่ย
อ๋อแจกคุณผู้ชมดีไหมเนี่ย <laughs> ถ้ามีเยอะเดี๋ยวแจกคุณผู้ชมดีกว่านี่ถั่วมันหมูปล่อยมันแก่แล้วครับเดี๋ยวเก็บผักกันก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่เราได้มะเขือเพิ่มนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย มะเขือเจ้าพญาไปกลับไปกระท่อมป่าไผ่เรา นี่ผักที่เราไปหามา ประมาณนี้ครับผม
โอ้ยืดขนาดนั้น
แบบก็เยอะอันนี้ต้องแกะเนาะ
เออนั่นกี่กะเอาเม็ดเอาเม็ดนะ
เอาเม็ดในนี่คือถั่วมันหมูครับ
นี่ครับแกงหมักเปียบวันนี้นะครับนี่ครับไม่กินได้นี่
นี่ก็คือจักข่านนะครับผม
นี่แม่นครับไม่กินได้
ไม้กินได้ของครัวป่าไผ่
ชะโรดนะครับเกลือผงถั่วเน่าผงข้าวมิ้นดอกงิ้วนะครับ
ตรงนี้แห้งเนาะ
ดอกงิ้วแห้งมะเขือส้มหอมแขกต้นหอมผักป้อมนะครับ
แค่นี้เนาะ
เออนี่กะ
ไปเดี๋ยวลงมือกันทำอะไรกันพ่อ
อะไรก่อน
จัดการ
ไปกินได้ก่อนขูดก่อนขูดจิกกี้มันออกนะนี่
เปลือกแก้วไหนพ่อขอดูหน่อย
นี่
ถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนมันแห้งนะเหมือนเปลือกมันแห้งๆอ่ะเวลาขูดแล้วข้างในยังแบบดิบอยู่นะชุ่มฉ่ำอยู่ครับ
อืมแม่นเปลือก
ขูดเปลือกออกให้หมดนะครับ
นี่นะครับเรียบร้อยครับ นี่แห้งเลย นี่แบบนี้นะ
อ๋อนี่อันนี้มันแห้ง
นี่ แห้ง
อันนี้มันแห้งก็ตัดออกนะครับ ก็จะได้เป็นเนื้ออย่างนี้ไอความอร่อยก็เนี่ยที่ขาวๆนี่แหละ
อืมนี่ขาวเนี่ย
เผ็ดๆซ่าๆนะครับ โอ้ย
อืม
เหมือนไม้จริงคุณผู้ชม
<laughs> เห็นไหม
กลิ่นมันออกมาได้ป่ะเนาะ
<laughs> กินยังไง
กลิ่นจะข้านครับมันจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะ
อืม เจน้ำไม่ก่อนถ้าลงเตานะครับทอดหนังป้องนะครับผม
ระหว่างที่แช่ดอกงิ้วไว้นะครับเราก็จะมาทอดหนังปองกันไหนพ่อถุงมาดูหน่อยมีขายนะครับผมก็สามารถจะสั่งได้นะครับถุงครึ่งกิโลนะครับสองร้อยบาทนะครับผม
อืมแมน
ก็สนใจสั่งเข้ามาได้ที่ ไลน์ นะครับ แอด SAN CE เดี๋ยวขึ้นไว้นะครับเนี่ยไอตัวที่เลื่อนมาเนี่ยนะครับแอดไปตามนี้เลยครับผม ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับจะได้ทอดง่ายๆครับผม เอาครับมา ของจริงของจริงครับผมปองวัวตัวปลาไผ่
นี่ครับผม
นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ทอดทีละกำนี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ดูนะประมาณนี้ลงน้ำมันไปครับ
นี่นะนี่นะ โอ้ย
โอ้ย ตอนนี้ยังไม่พองนะครับ เอาเริ่มแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ครับนี่ครับ
ดูครับ ดู
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ดูนะ จากกำเล็กๆนะครับ
โอ้ตีโมเลยนี่
จะเต็มหม้อไหมโอ้ย
<laughs> อาฉันนักไปหน่อยละ
ได้อยู่พ่อได้อยู่น้ำมันเราน้ำมันเราเยอะอยู่ไงพ่อ
ไม่ว่าเนอะ
มันคนง่ายอยู่ เริ่มแล้วครับคุณผู้ชม เริ่มพองแล้วครับผมปองวัวครัวป่าไผ่สนใจสั่งได้ที่ไลน์ครับนี่ไลน์ที่เลื่อนมานี่เลยคุณผู้ชม
นี่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับพองแล้ว
อ๋อท่อ
โอ้ยสวยงามคนไปให้น้ำมันโดนทุกชิ้นนะครับ
ที่มันที่มันล้วนน้ำมันมันมาฟองถ้ามันล้วนหมดฟองหมดเลย
ใช่ครับผมอันนี้ร้อยมันเปลี่ยนสีหน่อยนะพ่อเนาะ
นี่ อืมนั่นกะ มันเปลี่ยนสีหน่อย
ใช่สีเข้มแล้วนะ
สี สีเข้มละออกมาละได้แล้วครับผมนี่
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
โอ้ยตักยากกันนะพ่อ
อย่างหน่อย
โอ้ยตักยากหน่อยต้องมีที่ตักไอ้ไอ้ที่แบบเขาเรียกอะไรอะ
นะ
ที่มันเป็นรูเป็นรูเนาะเขาเรียกอะไรกระชอนมั้ง
เออแม่นกะ ช่อนใหญ่อะ
นะอ่าใช่ นี่มันยากหน่อยครับใช้กากไม้ แต่ก็ได้อยู่ครับผม สวยงามสวยงาม
นี่ครับผมเรียบร้อยครับ
ทอดเพิ่มเนาะ
เพิ่มกะ
ทอดดีครับ
เพิ่มอีก
นี่ประมาณนี้นะ
นี่นะครับประมาณนี้ครับ
ครับผมอ่า
นี่ ใส่ลงไปนะครับ
แล้วก็คนนะครับ จากดำๆจะเป็นแบบนี้นะครับเราดูกัน เอาละครับเริ่มพองแล้วครับผม ต้องคนตลอดนะพ่อเนาะ
อืมคนตลอด
ให้มันพลิกไปพลิกมาให้มันโดนน้ำมันนะครับความร้อนจะได้กระจายไปทั่ว
นี่ครับไล่แล้วครับผมนี่ เอาละครับผม ถ้าลงเตาแล้วครับ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำแกงก่อน นี่ครับผม
ดอกงิ้วกับจักข่านเนาะ
เออนะ
จักข่านหรือไม้กินได้ของเราแช่น้ำไว้นะครับ อันนี้นำลงไปต้มก่อนเลยจะปรุงเลยนะครับ
เกลือนะครับชูรสนะครับ ผงขมิ้นนะครับผม ผงถั่วเน่านะครับ
เพิ่มความเข้มข้น
เอา
อืมหนังปองของเรา ใส่หมดไหมวะ
เออใส่สักกึ่งกะ
เอาไปกินด้วย
ให้กินหน่อยกลับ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 กะ
อืม ไปกินกับซอสน้ำแกงด้วยอย่างนี้นะ โอ้ยสวยๆเลยคุณผู้ชมดูชิ้นนี้สวยมาก
โอ้บอกขาดเนี่ย
ขออันนี้ขอขอขอชิมหน่อย
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ
เอาอันนี้พ่อก็เอา ชอบชอบน้ำปอง
<laughs> นี่นี่นี่
โอ้โหดูฟังเสียง
อืม
อืม
เพราะว่าสาวคู่ใหม่นะไม่กินใหม่นะมันหอมนี่นะ
หอม
อืม
มันหอมมันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
จางแคบหมู แล้วก็อันนี้พอเอานี่นะ
อืม
มันแบบมีมันนะ
รสชาติไม่เหมือนกันเพราะแล้วแต่คนชอบแต่พ่อชอบหนังปองมากกว่า
อืม อืมนี่สิชอบ
ชอบเพราะว่าแม่ทำ <laughs> ไม่ใช่อร่อยอะไร
อืม นะครับบิดผาไปก่อนนะครับอืม
ต้มนานๆเลยนะครับแบบให้มันนุ่มเลยอ่ะ
นั่น
หนังปลอมมันจะนุ่มเลย
อืมมันจะนุ่มนะ
ไประหว่างนี้เราไปเตรียมผัก
อืมนั่นไปไปอืม
เนาะยังไม่ได้เตรียมมาเลยมาครับ อันนี้เหรอแบบปลาป๊อก
เออตัวแต่ปลาป๊อก
เรียกปลาป๊อกปลาป๊อกก็คล้ายๆปลาขี้ยอบอ่ะ
เออแม่น
ปลาขาวเนี่ยปลาขาวเล็กอ่ะ อืมโอ้ยมีกลิ่นนะ
นี่
เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของมันเลยอ่ะ
นั่นไง
อันนี้อะไรนะนี่อะไรนะ
ปลาจาด
อ่าปลาจาดปลาจาดปลาจาดมัน
อืม ปลาขาวนั่นแหละ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะใหญ่ๆยาวๆหน่อย
ใหญ่ๆหน่อย อืม
แถวแถวนี้มีไหมปลาจาดอ่ะหรือว่ามีแต่ที่ละชาน
ปลาจาดแต่ผมเคยหันนะมันเป็นเป็นมีปลาขาวนะเนาะ
อ่า อ๋อ
นี่นะ
ไม่ไม่ถ้ามันมีในถ้าเราเจอจะได้เอาให้เห็นไงแต่นี่พ่อเคยเห็นตอนอยู่ละชานเนาะ
อืมนั่น เนื้อสาร
ตอนนี้เอาแต่เม็ดนะครับ
ไอ้แต่มีดมันเนอะ
ถั่วมันหมู
นี่นะครับ
โอ้ยโอ้ยนี่แมง มันแห้งหรือว่าแมง
มันแห้งแห้งกี่แล้วกะ
อ๋อ
นี่มาเป็นอย่างนี้อะไรนี่ครับ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อ่า โอเคเดี๋ยวผมช่วยพ่อก่อนนะครับ อันนี้น้ำเกลือครับผมจะแช่มะเขือนะครับ ทานอย่างนี้ครับไม่ต้องใช้เขียงโอ้ยแมง
เมียงเมียงเอา
เออแมงไม่เอา
อืม
เฮ้ยแต่ผิวมันสวยนะแต่แมงไปเจาะยังไงนะ
แม่น
นี่ล่ะอันนี้อ่อนได้อยู่
อ่ามีในคมขนาดนึง
พ่อเอาเนื้อหน่อยไหมมีแต่หนังปองอะ
อะไรกันอะไรกัน
<laughs> เนื้อนิ้วอะ
นี่นี่เบา
ไม่เอานะ
หนังฟองก็ยืดละ
นี่หั่นลงไปอย่างนี้ พ่อแม่มือลองเหรอแต่ว่า
อืมได้นะ นี่ก่อนแรกอ่ะ
อย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
แต่ถ้าเป็นหอมนี่ต้องเนาะมันไม่มีที่จับไงแต่จริงๆอย่างนี้เอามือลองก็ได้นะ
แม่น ได้กะ
พ่อลองลองลองดูสักลูกหนึ่งมันได้อยู่อ่าอย่างเงี้ยครับนี่
นี่นี่นี่
เป็นเทคนิคนะ ไม่รู้แรงมือนี่อย่าไปทำนะครับ โอ้ยนี่
มีแกนมีกิกกันแน่มันละง่ายนี่อ่ะ
<laughs> มันไม่ที่จะเอาเอาเอาเปลือกมันก็ได้โอ้นี่แมงพ่อแมง
ไหนเออเมี่ยงเมาเมี่ยงเมา
แมง แมงแมงแมงมันไปเจาะตอนไหนไม่รู้นะพ่อเนาะ
ทิ้งเลย โอ้
ผิวมันก็สวยเนี่ยมันข้างในมันแมงอย่างเงี้ยหอมแขกนะครับหั่นไว้เลย
อืม อ้าวเรียบร้อย เออ
แช่
กินลงไปก่อน
ไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องของเรา เป็นยังไงบ้างหนังปองเราครับผม ปึ๊บโอ้ยโอ้ยน้ำใกล้แห้งแล้วครับคุณผู้ชม
อ๋อ อืม
อืม โอ้ยนี่ นุ่มๆเลยคุณผู้ชม
ฮ่าโอ้ย
คล้ายๆไอ้อะไรกระเพาะปลาอะไรอย่างนั้นเลย
แม่นแม่น
โอ้ยจักขันยังไม่ได้เลยนะพ่อเนาะ
แม่น
ต้องต้มต่อไปครับ
ต่อไปกัน
รอให้จักขันเปื่อยๆก่อน จักขันเปื่อยดอกงิ้วเปื่อยนางปองเปื่อยนะครับ
เอาละครับ นี่ปิดผาไปครับ
มาดูปึ๊บ
เอาละครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ต่อไปเราก็จะใส่ผักกันแล้วเนาะ
อืม
เนี่ยเอ้ยดึงๆเลย
นี่นี่
ผักของเราแช่น้ำไว้ครับ ใส่ลงไป นี่มะเขือเวลาแช่น้ำเกลือนะครับสีมันจะไม่ช้ำนะ
สีมะขาวนะ
ครับ แกงถั่วแปบครับ กลับด้านซะหน่อย
โอ้โห
เต็มหม้อ <laughs> เดี๋ยวมันจะยุบลงไปหน่อยมั้งพ่อ
ยุบกันยุบกัน
นะครับปิดฝาไว้อีกประมาณสักสิบนาทีนะครับ
อ๋อ ปิดผานะครับผม
มันร้อนอ่ะไฟพุ่ง
เออสุดยอดแล้วนะ
ปุ๊บปุ๊บเลย
เอาละครับ
ปึ๊บ ว้าว
เอาดู หม้อใหญ่ขนาดเลย
มะเขือเทศกับหอมแขกครับใส่ลงไป กลับด้านหน่อยนะครับ ยังปิดฝาต่อไหมพ่อ
ปิดละ
ไม่ปิดแล้วเนาะ
อืมปิดละ
เอาไว้ข้างล่างนี่มันก็ร้อนมากแล้ว
ข้างล่างหน่อย ทำเดียวก็ชุกเลี้ยวอันนี้
ไป สักกี่นาทีดี
เอาสามนาทีชุกแล้วไล่แล้ว
สองสามนาทีเดี๋ยวเราไปตักกันเลยนะครับ
อืม อ่ากะ
มาครับผม
เข้าสุดยอดเลยต้นหอมผักป้อมนะครับ
ปิดท้ายนะครับ เพิ่มสีสันให้ความหอมครับผมโอ้
กินให้เข้ามาเลยอ่ะ
สีสันความหอม อืมนี่ โอ้โหถ้วยใหญ่เลยคุณผู้ชมว้าว สุดยอดได้เวลาชิมแล้วโอ้โหดูสีสันดิ
โทษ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 
มีเขียวๆของต้นหอมผักชีครับ
กินให้ความงานเลย
ไม่ได้กินถั่วแปบนะ
ถั่วแปบแล้วก็จักการ
เออกินจะข้านแล้วก็กินหนังปองเนี่ย
เข้ากันเลยเนอะ
เอาคำแรกครับผม
โอ้โห
นี่นี่นี่
นี่นะครับ
โอ้ยคำใหญ่เลย
โอ้เอาละครับผม
เต็มบาทเต็มคำ ไอ้หนังปองมันก็จะหนึบๆนะครับพอเราต้มนานๆนะ ยังไงครับ
อีกาเมื่อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาเมื่อขนาด
นี่
สุดยอดเนอะ กินจักการกินผักแปบแล้วก็หมองนี่ก็มีเนอะ
อืม กินกินตรงนี้เหรอ
หลอกนี่มันมีนะ
อ่า
อืม
หนังปองเป็นไงอ่ะ
หนังปองกึบดีขนาดละ
น้ำแกงน้ำแกงเลยแล้วพอดีไหมพ่อน้ำแกงอ่ะ
น้ำแข็งมุริมุริเนอะ
มันแบบเค็มไปจืดไปไหม
โอ้จับมุริอ่ะ
จะดี
โอ้โหทางกำหมอ
มันหอมนะถั่วแปบมันจะมีกลิ่นของมันนะคุณผู้ชม
มันหอมมันหอม หอมขนาดเลย
อืมโอ้ย
นี่นะครับ โอ้
อืม <laughs> ร้อนร้อนเลยว่ะ
อื ม
นี่เราวันนี้เรามีหนังปองกินกับด้วยนะ
นี่
คือมันหนังปองเนี่ยแนะนำว่ากินกับแกงที่มีน้ำอ่ะ
นั่น
ไม่งั้นคอจะแห้งหรือว่ากินน้ำพริกหนุ่มเฮ้ย
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มแล้วก็
อืม ไอ้
ขนมเส้น
ขนมจีน
อืม
ส้มตำก๋วยเตี๋ยวได้ครับ
อืม
นี่ความกรอบไม่ต้องกลัวนะครับมันกรอบตลอดเลยถ้าเราทอดได้ที่นะไม่ใช่ว่ามันจะยุบนะดูดิความพองมันยังเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
อืมนั่น
กินข้าวสวยครับวันนี้
อืมเนี่ยเนี่ย
ถั่วแปบถั่วแปบ
อืมหอยโถเนี่ยมันขนาดนั้นมันหมูนะ
อ่าถั่วมันหมู อืม
อันนี้คือยอดครับวันนี้ครับ
ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมมานั่งกินด้วยกันครับอ่าน้ำหน่อยน้ำหน่อย
โอ้อืม อืม
อือหือ
อ่ะ
มามา
น่าหิบน่ามานะชุดยอดนะ
ขอชิมน้ำก่อนคุณผู้ชม อืม อือหือพอดีเลยว่ะไม่เหมือนมันจะมีความหวานจากถั่วด้วยนะ
อืมนั่นอ่ะ
แล้วกลิ่นถั่วแปบอ่ะ อืม ดูหนังปอง หนังปองเราแบบ เอาไปทำอย่างนี้แบบมันคล้ายๆเอ๊ะกระเพาะปลาแหละ
เหมาะขนาดนี้
อืม ได้ เนี่ย หนังปองเพาะ
อืมเนี่ย
อืม เป็นไงคุณผู้ชม โอ้โห
<laughs>
เอาคลุกข้าวอย่างนี้ก็ได้นะพ่อนะ
อืมได้ก่ะ
อืมข้าวอย่างนี้เลย
โอ้โห อืม
กินเนี่ย จัดการจัดการ อืมเอากินที่ขาวๆมันนะ
นั่นก่ะ ใหญ่ใหญ่อะไรดีด้านอ่ะกันเลยนะใหญ่ๆไข่มันเยอะ
อืม
ไข่มันใหญ่อ่ะ
อืม มันซ่าๆหน่อย พี่ดีเจภูมิเอาไปลองแล้ว
<laughs>
อืม อืมพอกินจักข้านนะเหมือนมันแสบลิ้นอ่ะร้อนลิ้นร้อนลิ้นไม่แสบ
อืมนั่น
ดึงดึง อ๋อร้อนกว่านี้
เข้า
อ่า
หมักเจียบ หลอกนิ้ว โถมันหมู
ใช่
อืมหนังปวงเข้านี่ขนาดละ อืม
อืม นี่ถั่วมันหมู
อืม
อืมอันนี้มันร้อนจริง อืมเผ็ดร้อน
เพชรเนี่ยมันเต้าพิษเนอะมันเป็นจำอย่าง
อืม คายไม้มันออกมามันจะกินที่มันเป็นแบบขาวๆนะอืม
อืม ไข่มันอ่ะ
หาถั่วแปบมันแล้วนะ
อืม อืม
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 หน่วยอ่ะ หน่วยถั่วนะพระ
ถั่วมันหมู อืม ไม่ใส่พริกเนาะ
จากการเช้าเนาะ
อืม
คล้ายๆพี่เลยนะ
ถ้าชอบพริกอะใส่พริกสดไปเลยอะ
อืม
ผมเริ่มอิ่มแล้ว พ่อข้าวอยู่ไหมข้างล่างมีนะ
พอแล้ว
อืม อืม
กวางทางมาเขาเก็บมาเปรียบไว้นะเขาตัวไม่นะกลิ่นทำทำอย่างเลย
ครับ
กลิ่นหอมขนาดเลยอ่ะ อืมเหมือนเนี่ยถั่ว
อืม
แล้วก็พี่ไทยเนี่ย
ไปได้แล้วเหรอ
พี่ไทยละ
เอากินไหนว่าจะกินหมดอ่ะ
นี่นะครับ โอ้มันอิ่มแล้วรู้
อะไร
<laughs> พี่ไทยแล้วครับ อืม
หนึบหนึบ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
เหมาะเหมาะเหมาะประมาณนี้
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแกงหมักเปียบนะครับชื่อหนังปองจักการนะครับ
อร่อยมาก นี่